เวลาเราเป๊ะหมดเลยแต่ทำไมคนดูยังไม่มีคำถามคือทำคลิปยังไงก็ไม่ปังผู้ติดตามก็ไม่เพิ่มสักทีคลิปยังมียอดวิวหลักร้อยอยู่นะครับวันนี้เอ็มก็จะมาแชร์3เทคนิคนะครับทำยังไงให้ผู้ติดตามเพิ่มมากขึ้นสวัสดีครับเพื่อนๆเอ็มนะครับวันนี้เอ็มก็จะมาแชร์3เทคนิคทำยังไงให้ผู้ติดตามของเรานะครับเพิ่มมากขึ้นจากเดิมนะเชื่อว่าหลายคนนะครับน่าจะมี Facebook Fanpage IG หรือว่า TikTok เป็นพื้นฐานเดิมอยู่แล้วแต่ว่าคำถามคือทำคลิปยังไงก็ไม่ปังผู้ติดตามก็ไม่เพิ่มสักทีคลิปยังมียอดวิวหลักร้อยอยู่นะครับวันนี้เอ็มก็จะมาแชร์3เทคนิคนะครับทำยังไงให้ผู้ติดตามเพิ่มมากขึ้นเข้าเรื่องเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่ข้อแรกก่อนนะครับข้อที่1เทคนิคที่1นะครับนั่นก็คือเวลาในการโพสต์คลิปนะครับหลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าเฮ้ยมันมีเวลาในการโพสต์คลิปด้วยหรอมีนะครับทุกคนอย่างเช่น TikTok นะครับก็จะมีเวลาในการโพสต์ของเขาในแต่ละวันเช่นตึ้งตรงนี้เลย อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับจันทร์อังคารพุธศุกร์ก็จะมีเวลาของเขา พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะมีเวลาอีกเวลาหนึ่งนะครับซึ่งคุณผู้ชมนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้เลยถ้าอย่างเช่นของเอ็มนะครับเอ็มก็จะโพสต์อย่างตอนเย็นนะครับทุกคนช่วงเย็นไปเลยอย่างช่วงหัวค่ำ ช่วงประมาณสัก1 ทุ่มถึง2 ทุ่มเนี่ยกำลังดีเพราะว่าเป็นช่วงที่คนนะครับกำลังเพิ่งเลิกงานแล้วก็กินข้าวเสร็จมานั่งดูแบบถ่าย TikTok ไปเรื่อยเอ็มก็จะโพสต์เวลานั้นเนาะคุณผู้ชมนะครับก็สามารถเอาเทคนิคนะครับไปใช้ได้นั่นก็คือดูเวลาในการโพสต์นะครับเทคนิคที่2นะครับก็จะเป็นในเรื่องของคอนเทนต์นะครับหากคุณผู้ชมนะครับโพสต์ไปแล้วแบบเฮ้ยเวลาฉันเป๊ะมากวันพุธฉันโพสต์เนี่ย1 ทุ่มเนี่ยคนดูยังไม่มีเลยพฤหัสเวลา4 โมงเย็นนักเรียนเลิกโรงเรียนยังไม่มีคนดูเลยเรามาต่อกันที่ข้อที่2นะครับนั่นก็คือคอนเทนต์นะครับข้อนี้เนี่ยเราก็ต้องมาดูแล้วว่าเอ้ยทำไมเวลาเราโพสต์ไปแล้วเวลาเราเป๊ะหมดเลยแต่ทำไมคนดูยังไม่มีอาจจะเป็นที่คอนเทนต์ก็ได้นะครับทุกคนเช่นชื่อคอนเทนต์เราอาจจะไม่ดึงดูดคุณภาพคลิปอาจจะยังไม่ดีพอนะครับคุณผู้ชมทำให้คนดูเนี่ยเขาไม่ได้เข้าใจในสิ่งที่เราจะสื่อสารไปแล้วก็เขาอาจจะมีโอกาสเปอร์เซ็นต์ในการที่จะปัดคลิปเราทิ้งนะครับหรือว่าอาจจะกด skip คลิปเราไปเลยนะครับคุณผู้ชมซึ่งอันนี้เนี่ยจะทำให้ยอดวิวเราเนี่ยไม่เพิ่มขึ้นแล้วก็ยอด follow up เนี่ยไม่มีเลยนะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมนะครับลองทำข้อ1แล้วข้อ2แล้วมันยังไม่ปังอยู่นะครับเอ็มขอแนะนำข้อที่3นะครับข้อนี้เนี่ยเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าเป็นทางลัดละกันสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะมีคนติดตามที่มากขึ้นแล้วก็มีแฟนคลับที่เยอะขึ้นจากพื้นฐานที่ไม่มีเลยนั่นก็คือเว็บนี้เลยครับปึ๊บ
เว็บนี้นะครับเป็นเว็บไทยมาร์เก็ตนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะมีผู้ติดตามที่มากขึ้น แล้วก็มี follow up ที่มากขึ้นนะครับตอนนี้เขาก็มีโปร 9.9 ด้วยนะครับก็จะเพิ่มผู้ติดตามจากที่ไม่มีเลยนะให้มากขึ้นจากเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage IG TikTok หรือว่า Twitter ได้หมดทุกอย่างเลยนะครับและนี่ก็จะเป็นบริการของเขานะครับทุกคนคุณผู้ชมนะครับก็สามารถแอดไลน์ไปได้แล้วก็ไปถามแอดมินนะครับซึ่งแอดมินเป็นคนไทยทุกคนนะครับแล้วก็เปิดบริการมาแล้วมากกว่า 7 ปีด้วยกันนะครับ
เห็นไหมครับคุณผู้ชมว่าการที่เราจะเพิ่มผู้ติดตามเนี่ยมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยเพียงให้คุณผู้ชมนะครับลองทำตามขั้นตอนที่เอ็มบอกก่อนนะครับข้อ1และข้อ2หากยังไม่ work นะครับก็สามารถขยับไปที่ข้อ3ได้นั่นก็คือการปั๊ม follow up หรือว่าเพิ่มผู้ติดตามนั่นเองนะครับก็หวังว่า EP นี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆเนี่ยไม่มากก็น้อยละกันเนาะสำหรับวันนี้นะครับเอ็มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยไว้เจอกันใน EP ต่อไปจ้าบาย